สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่วัดพรประภานิมิตรครับบ้านตุงกลมตันหมัน เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ วันนี้จะพาเด็กสองคนมาเที่ยวเหมือนเดิมครับผม เอ่อเดินดูรอบๆพร้อมก็ไปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมจะไปแล้ว
เอา เอาเดินแล้วลูก ไปกันเลยครับ โอ้ โบสถ์สีขาวสวยนะครับผม เป็นโบสถ์สีขาวครับ โบสถ์สีขาว สวยครับผม ดูนะครับผมพี่น้องครับ
เออระวังตก
อืม เดี๋ยวพาดูรอบๆครับ ดูรอบๆวัดเลยนะครับผม โบสถ์สวยมากเลยครับผม เป็นโบสถ์สีขาวนะครับ โอ้วันนี้ วันนี้บรรยากาศครึ้มนะครับ เหมือนเหมือนฝนจะตกเลยนะครับผม มาที่วัดสวย นี่ครับข้างหน้าครับ พูดเร็ว เดินมาเดินมา
พูดอะไรอ่ะ ผมก็ผมก็จะเข้าวัดแล้วไม่ใช่
เดี๋ยวผมจะพามาไหว้พระนะครับผม นี่คือทางเข้าครับผม พามาไหว้พระครับ ไหว้พระด้วยกันนะครับพี่น้องครับ ไปครับไหว้พระเป็นสิริมงคลครับผม มาวัดแล้วก็เราก็ต้องไหว้พระนะครับ
อะไรนะครับ ผมก็ไป เอาให้พระตรงนู้นเลยครับ พระอาจารย์ ผมผมก็ลืมถาม
ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็เดินไปต่อแล้วนะครับผม ที่เด็ดยังจะมีอยู่บนเขานู่นครับที่เด็ดอยู่บนเขา อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดินดีๆสิลูก
ไม่เป็นสอง
นี่คือทางเข้าครับผม
แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย
อืม
เห็นไหมเชื่อพี่ไหม
วัดอะไรนะ เราอยู่ที่วัดอะไรนะ
วัดสุทาวาส
วัดสุทาวาสที่ไหนวัดพรประภานิมิตรลูก
อ่ะแล้วพ่อจะถาม
วัดพรประภาเฉย
ตอบ ตอบดีไหม
เราเข้ามาในโบสถ์แล้วลูก มาหน้ากล้องสิ โอ้โห
พ่อ ขยะ พ่อขยะ พ่อ
ขาวสะอาด
ขาว
มันดูเปียกๆหน่อย
พ่อสะอาดมากเลย
เข้าทางไหน เข้าทางนู้นลูก
โอ้
เออทางนู้นเราต้องขึ้นไปทางนู้น เราต้องเข้ามาทางนี้ เราต้องเข้ามากราบพระในโบสถ์ก่อนเราค่อยไปบนบนเขาที่เด็ดอยู่บนเขา ตอนแรกว่าจะไปนู่นก่อน เราต้องมาเข้าโบสถ์ก่อนลืมไป เออก็มาไหว้พระที่โบสถ์ก่อนนะครับผม พามาไหว้พระที่โบสถ์โอ้โห โบสถ์โคตรสวยเลยครับพี่น้องครับ อลังการงานสร้างเลยดูครับโบสถ์เขาครับ ข้างในโบสถ์โคตรสวยเลย โอ้โหมาไหว้พระด้วยกันครับไหว้พระอีกทีอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ไหว้พระในโบสถ์นะครับผม ลืมไปเมื่อกี้ลืม ลืมพาเข้ามาในโบสถ์ก่อนครับพี่น้องครับโอ้โหโบสถ์โคตรสวยเลยอะ ไหว้พระในโบสถ์ด้วยกันครับสวยครับ
เขาต้องอยู่ด้วย ว่าใส่รู้
เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆโบสถ์อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดินไปก็ไปเขากันเลยครับ ขึ้นไปทีเด็ดบนเขา ดูครับ สวยมากเลยครับผมไปดูพระใกล้ๆนะครับ สวยครับผม ใครเห็นภาพนี้ก็ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับกราบพระนะครับผม
โอ้โอ้ นี่
เดินเบาๆนะ เดินเสียงดังเดี๋ยวหลวงปู่เขาว่าเอานะลูก
โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะหมาตัวเนี้ย
นี่มีเด็กมาหาแล้วครับผมเด็กวัดครับ มีเด็กวัดมาหาแล้วครับโอ้โห เด็กวัด ชื่ออะไรเจ้า
อะไรก็
ให้อาหารปลาด้วยกันครับ อาหารปลาครับให้อาหารปลา
ต้องหยอดเลย
กี่บาทละ ยี่สิบบาทเอาหยอดลงไป เออ เอาคนละขวดเอาคนละขวด เออ เดี๋ยวทิ้งร้านดิ ให้อาหารปลา
น่าจะไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้หมดนะเดี๋ยวพ่อไปจับโทรศัพท์ก่อน
อุ้ยน้ำกระเด็นใส่หัว ไม่ใช่ชั่ว ได้หมดแล้ว ไม่มีใครมาตรงนี้เลย โอ้โหกินเต็มเลย เยี่ยเลย อุ้ยลงดิ ลงดิ เฮ้ยไปทำตรงนี้ไหมอ่ะ พ่อเขาให้ถอดรองเท้าไหม อยากเข้าอ่ะ พ่ออยากเข้าอ่ะ อยากเข้าอ่ะ ได้ไหม
ลูกนิมิตครับ ไปเร็วไปบนเขาเร็ว
โอเคโอเค
เออไปบนเขากัน
โอ้
ไอเด็กสองตัวบอกว่าให้ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปครับมันบอกว่าไม่เหนื่อยเดินขึ้นไปบนเขา ก็ไกลเติบอยู่นะ
ถอนถอนคำพูด
มาเร็วเดินไปเร็ว
ใครเดิ
นู่นครับเราต้องเดินไปบนเขาพวกนู่นครับ เนาะ อันนี้เราต้องเดินขึ้นไปครับผม แทนที่จะให้พ่อขี่มอไซค์ขึ้นมาโอ้โหให้เดินขึ้นไปบนเขามันก็เหนื่อยด้วย มันไม่ใช่ใกล้ๆนะน่ะโอ๊ตอาร์ต มันไกลเติบอยู่เด้ พี่น้องเลย เนี่ยครับทางเข้าวัดพรประภานิมิตรครับ
จะให้ไปทางไหน จะให้ไปทางนี้
ทางเข้าครับผม วัดพรประภาเฉยๆครับ วัดพรประภานิมิตร เอาเร็วเดินก็เดิน โอ้ยเดินช้าๆก็ได้ดอก เหนื่อยเนี่ย พ่อบอกแล้วให้ขี่มอไซค์ขึ้นมาโอ้โห มันไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ ฮะ เดินไปเดินไปทางไกลอีกยาว ทางยังอีกยาวไกลเร็วๆนู่นน่ะข้างบนนู่นน่ะ
มีทาง
อุ้ยพ่อรถ
ทางขึ้นไปเนี่ยมันไกลอยู่นะครับไม่ใช่ใกล้ๆนะครับเนี่ย โอ้เหนื่อยนะ แต่ว่าบรรยากาศก็ ในวัดนะครับมันก็เลย ร่มเย็นครับผมวันนี้มันอากาศครึ้มๆด้วยแหละครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ เร็วเดินมาเร็วๆเป็นไงล่ะ บอกให้เอามอไซค์ขึ้นมาไม่ยอม เดินขึ้นมาเป็นไง หมูเหงื่อออกแล้วครับ สงสัยน้ำมันหมูจะออกแล้ว หลังจากเราเดินขึ้นมาแล้วเราก็มานั่งพักก่อนนะครับผมยังไม่ถึงอีกนะครับ จุดเป้าหมายยังไม่ถึงครับ อีกอยู่หน่อยนึงครับผม เป็นไงเหนื่อยไหม
เนี่ย
เหนื่อย
เดินขึ้นมาเหนื่อยไหม
เหนื่อย
โอ้โห
ใช้รถดีกว่า
ดูสิ
แป๊บเดียวถึงแล้ว
ดูสิ
เดินขึ้นเขาครับ
จำได้เลยที่จอมาถ่ายรูปตรงเนี้ย ถ่ายรูปวิวอ่ะ ปวดท้องมากเลย อยากนั่งพักว่ะ
เหนื่อยแล้วสิ
ปวดท้อง
บอกแล้ว
แล้วเราจะลงจาก
ขึ้นมาข้างบนวิวสวยแล้วครับผม เห็นหมดเลย สวยมากเลยวิวข้างบนเย็นด้วยครับ นี่แหละครับผมเป้าหมายของเราครับ มาตรงวิวสวยๆแบบนี้แหละครับ โอ้โหเห็นหมดเลยครับผมนี่เป้าหมายครับผม วิวสวยๆมากครับเดินขึ้นมาบนบนเขานี่ครับ มาวิวสวยๆนี่แหละ
สีสวยจะมีน้ำ
แน่จ้าขาลงแล้วนะครับ นี่ลงก็ลงนี่เลยครับผม นั่งพักศาลาก็ได้อะ นะขึ้นไปพักศาลานั่นแหละ
ไม่มีที่นั่ง
ยืนชมวิวดิ
เข้าไม่ได้
เห็นไหมวิว
เข้าไม่ได้
วิวอ่าง
เข้าไม่ได้
อ๋อเขาล็อกเหรอ เขาล็อกไว้ใช่ไหมนี่ เปิดไม่ได้ใช่ไหมเขาล็อก อ๋อ งั้นก็เดินลงไป อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวล้มโอ้โห สวัสดีครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วครับผมเดี๋ยวจะเดินลงไปครับเหนื่อยครับถือกล้องปิดคอแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้โอเคครับสวัสดีครับ
ไอ้ก็